บทที่สิบหก ครั้งนี้พอหลุดออกจากสภาวะของร่าง วิลลี่ก็เหมือนเข้าสู่อีกสภาวะหนึ่ง สภาวะของการรับรู้ด้วยสำนึกอันประหลาด นางบ่าวแจ่มจอดเรือแอบไว้ใต้ต้นมะกอกน้ำ แล้วจึงขึ้นไปยืนแอบคอยคุณพระนาย อยู่ข้างซุ้มต้นชำมะเลียง นางยืนสงบคอยอยู่ จนกระทั่งเห็นเสี้ยวจันทร์ข้างแรม แก่ปรากฏขึ้น เหมือนคิ้วก่งก็ยังไม่เห็นคุณพระนาย หรือว่าคุณพระนายจะลืม เพราะเวลานัดหมายนั้นยาวถึงสี่วันต่อครั้ง ครั้งนี้คุณลำดวนเธอฝากน้ำปรุงมาให้เสียด้วย บุรุษหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืดของสุมทุมพุ่มไม้ นางแจ่มคดว่าคิดว่าเป็นคุณพระนายกำลังจะก้าวเข้าไปหา แต่แล้วก็ชะงักเพราะรูปร่างบุรุษนั้นแบบบางกว่าคุณพระนาย ต่อมองเล็งไปจึงจำได้ว่าคือพี่ชายคุณพระนายที่ชื่อคุณมิ่ง นางแจ่มตกใจละล้าละลัง เพราะนางไม่ใช่บ่าวไพร่ของบ้านนี้ แต่เข้ามายืนอยู่ที่นี่ย่อมเป็นการควรสงสัย จะหลบก็ไม่ทันด้วยออกไปยืนให้คุณมิ่งเห็นตัวเสียแล้ว เอ็งเป็นบ่าวบ้านเจ้าคุณพินิจใช่ไหม นางแจ่มทรุดกายลงนั่งคุกเข่า ประหลาดใจที่คุณมิ่งรู้ ใช่เจ้าค่ะ เอ็งมายืนอยู่ที่นี่ทำไม นางแจ่มอึกอักเล็กน้อย อีฉัน นัดหมายกับใครไว้หรือ ไอ้สี่เจ้าค่ะ นางแจ่มบอกส่งๆไป บ่าวไพร่ทาสคนในบ้านนี้มากมายนับร้อย คนเป็นมูลนายอย่างคุณมิ่ง ถึงอย่างไรก็รู้จักไม่หมด พี่ชายคุณพระนายยิ้มพราย จริงหรือ ข้าว่าเอ็งนัดไว้กับคนอื่นมากกว่า นางแจ่มใจหาย แต่ยังปากแข็ง จริงๆเจ้าค่ะ ห่ออะไรในมือเอ็งน่ะ นางแจ่มทำท่าเหมือนจะซ่อน แต่แล้วก็บอกไปว่า ห่อของเจ้าค่ะ รู้แล้ว ของอะไรล่ะ นางแจ่มเหลือบหาคุณพระนาย ภาวนาให้ท่านปรากฏกาย ออกมาขัดจังหวะเสีย ก่อนที่นางจะถูกบังคับให้ส่งห่อผ้าให้คุณมิ่ง ส่งมาให้ข้าดูหน่อย รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณมิ่งจางหายไป เสียงพูดนั้นบังคับ นางจึงจำต้องส่งให้หัวอกหัวใจเต้นระทึก คุณลำดวนเจ้าขา บ่าวไม่รู้จะทำอย่างไรดีแล้ว มือนางแจ่มสั่นเทา มองเห็นโทษอุกฉกรรจ์อยู่เบื้องหน้า หากมีคนฟ้องร้องเรื่องราวของคุณพระนายกับคุณลำดวนเข้าแล้วก็ โทษทัณฑ์มีสถานเดียว คือหัวขาด พี่ชายคุณพระนายรับมาแก้ห่อออกดู เห็นขวดเจียระไนใบน้อยสีเขียวอ่อน กับช่อลำดวนและหมากพลูคำนิดนิดเจียนจีบสวยงาม อะไร คนอย่างเองนะหรือ มีของอย่างนี้มาให้ไอ้สี เสียงพ่อมิ่งเคี่ยวเข็น บอกมาดีๆนะ เองมารอพบใคร ของในห่อนี้เป็นของใคร นางบ่าวปิดปากเงียบ นึกถึงบุญคุณของคุณลำดวน ที่ได้เลี้ยงดูมา นางเกิดมาเสมอลูกทาสก็จริง แต่โบยสักครั้งก็ไม่เคยได้ลิ้มรส ด้วยเหตุนี้เป็นด้วยเหตุเป็นคนโปรดของคุณหญิงมารดาคุณลำดวน พลอยให้พ่อแม่ได้สบายไปด้วย เถอะ ถึงจะเอาไปขื่อคาทรมานสักปานใด ก็ยอมแล้ว พ่อมิ่งเป็นคนฉลาด เห็นว่าการขู่เข็นถามคงไม่เป็นผล ว่าที่จริงแล้ว การทุกอย่างที่คุณพระนายลอบกระทำค่อนข้างประจักษ์แก่ใจพ่อมิ่งดีอยู่ เพียงแต่จับไม่มั่น คันไม่ตายเท่านั้น ดังนั้นพ่อมิ่งจึงใช้ไม้อ่อน นางแจ่มเอ๋ย เอ็งอย่าปิดบังข้าเลย ข้าเป็นพี่ชายของคุณพระนาย สิ่งใดที่จะทำให้คุณพระนายเดือดร้อน ข้าย่อมรู้ดี นางแจ่มยังคงปิดปากเงียบ ในตาทุรนทุราย นี่แน่ นางแจ่ม ข้าจะพาเอ็งไปพบกับคนคนหนึ่ง บางทีเอ็งคงจะจำได้บ้างกระมัง พ่อมิ่งพยักหน้าให้นางบ่าวลุกขึ้น แล้วก็ออกเดินนำไปยังเรือนหลังใหญ่ ซึ่งมีบันไดขึ้นทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และทางด้านข้าง ด้านหลังนั้นพลุกพล่านด้วยผู้คนบ่าวไพร่ เนื่องจากมีชานรถเชื่อมกับชานครัว แต่ด้านข้างดูสงบเงียบ พ่อมิ่งเดินนำหน้านางแจ่มขึ้นไปบนเรือนอันกว้างขวาง ตามชานเชื่อมระหว่างเรือนสี่หลัง ที่หันเข้าหากันนั้น บางตอนมีหลังคาคลุม พวกบ่าวผู้หญิงกางมุ้งนอนกันละเกะละกะ พ่อมิ่งนำนางบ่าวแจ่มเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เห็นได้ว่าเป็นห้องนอน ประกอบด้วยเตียงไม้ ขาคู ลาดฟูก หีบปัดและตู้แบบจีน หิ้งเครื่องแป้ง กระจกติดฝาผนัง ตามผนังห้องประดับประดาด้วยดาบโล่ บุรุษผู้หนึ่งนั่งอยู่บนเตียงริมหน้าต่าง เพิ่งหันกลับมาจากหน้าต่าง เมื่อพ่อมิ่งนำนางแจ่มก้าวเข้าประตูไป พ่อมิ่งหันมางับประตูปิดไว้ตามเดิม ฉันพานางแจ่มมาแล้วคุณหลวง แสงตะเกียงโคมที่แขวนบนเสาเรือนกลางห้อง ส่องให้เห็นหน้าอันคมคายของคุณหลวง แม้จะสวยสู้คุณพระนายไม่ได้ ก็ดูมีเค้ากันอยู่ ไม่เหมือนคุณมิ่ง ซึ่งดูหน้าตา เสี้ยมเสี้ยม ออกจะแตกเผ่าเหล่าคอ บางทีคงจะคล้ายแม่มากกว่าท่านบิดา นางบ่าวแจ่มจำคุณหลวงได้ เคยเห็นกันหลายต่อหลายครั้ง เมื่อนางแจ่มเข้าออกประตูท้ายวัง ด้วยคุณหลวงนั้นเป็นข้าของเสด็จในกรม ผู้ทรงมีวังอยู่ทางท้ายวังหลวง คุณหลวงจึงต้องผ่านประตูเข้าออกของพวกชาววังหลวงอยู่เนืองๆ คุณหลวงนั้นนับว่ามีบุญศักดิ์อยู่ ยามเดินไปไหนก็มีข้าคนถือ ถือล่วมหมากตามหลัง ส่วนนางแจ่มมักมองตะลึงยามที่เจอเจอคุณหลวง ใจของนางแจ่มเคยนึกเพ้อเจ้ออยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับใฝ่ฝัน เพราะตระหนักดีว่านางเป็นเหมือนเต่าเตี้ย ไม่มีทางใดเลยที่คนอย่างคุณหลวงจะเหลียวลงมาแล แต่แล้วคุณหลวงก็แลไม่เพียงครั้งเดียวถึงสามครั้ง นางคนนี้หน้าตาดี ไม่รู้ว่าเป็นบ่าวไพร่ของใครในวัง บังเอิญพ่อมิ่งน้องชายคุณหลวง ผู้พี่คุณพระนายไปกับคุณหลวงในวันหนึ่ง แรกทีเดียวพ่อมิ่งก็ไม่ได้ใยดีเมื่อคุณหลวงบอกว่า นางคนนั้นหน้าตาดี ฉันเห็นมันบ่อยๆ แต่ทีท่าเห็นจะเป็นบ่าวไพร่เท่านั้น คงเป็นแค่อีบ่าว คุณหลวงไม่น่าแลให้เสียราศี บ่าวสวยงามกว่านายมีถมฐาน จะว่าไปแล้วเมียฉันที่มีอยู่ทั้งเมียหลวงเมียน้อย สวยสู้นางคนนี้ไม่ได้สักคน ถ้าอยากได้จะยากง่ายอะไร ฉุดสิ คุณหลวง พ่อมิ่งออกไปทางนักเลง คุณหลวงว่า ข้าคนของใครก็ไม่รู้ ชะดีชะร้าย เป็นบ่าวของคนมีอำนาจวาสนาจะลำบาก แล้วก็ให้บังเอิญในเวลาต่อมา พ่อมิ่งเกิดจับความได้ว่า คุณพระนายผู้น้องชายมีความสวาทสัมพันธ์กับคุณในวังคนหนึ่ง พ่อมิ่งไม่รีรอที่จะสืบหาเอาความจริง จนกระทั่งประจักษ์ว่าคนในวังนั้นคือคุณลำดวน และอีบ่าวผู้ทำหน้าที่สื่อชัก คืออีบ่าวแจ่มผู้ที่คุณหลวงเอ่ยชมความสวยงาม พ่อมิ่งจึงคิดการไกลอย่างที่ว่าใช้ลูกกระสุนลูกเดียวยิงนกให้ได้พร้อมกันเลยสองตัว ใจของนางแจ่มหายวูบเหมือนถูกควัก แล้วก็สะทกสะเทือนเมื่อสบกับสายตากับคุณหลวง ลืมนึกถึงห่อผ้าในมือพ่อมิ่งเสียสนิท สอบถามเอาความกันเองเถอะนะคุณหลวง บอกมันเถิดว่าคุณพระนายเป็นน้องชายของเรา เราก็ต้องรัก อย่าให้มันเกรงกลัวไปเลย พ่อมิ่งออกไปจากห้องคุณหลวง ปล่อยให้นางแจ่มอยู่กับคุณหลวงตามลำพัง นางแจ่มเล่าออกจากห้องคุณหลวงตอนรุ่งเช้า ลืมห่อผ้าของฝากคุณลำดวน ถึงคุณพระนายเสียสิ้นเชิง ต่อเมื่อกลับไปแล้วจึงได้อกสั่นขวัญแขวน เช้าวันรุ่งขึ้นไม่กล้ากลับเข้าวังด้วยเกรงคุณลำดวนจะซักถาม ตอนค่ำคืนวันนั้น นางแจ่มจึงลอบพายเรือมาอีก คุณหลวงให้บ่าวสนิทมาคอยรับ พาแอบขึ้นไปบนเรือน ที่จริงฐานะอย่างคุณหลวงจะมีเมียน้อยอีกสักสิบก็ไม่ใช่การแปลก แต่นางคนนี้มันเป็นแค่บ่าวของคนอื่นเขา จะทำให้อื้อฉาวย่อมไม่ได้ อีฉันอยากขอของที่คุณลำดวนฝากมาให้คุณพระนายคืนจากคุณมิ่งเจ้าค่ะ คุณหลวงช่วยอีฉันขอคืนให้อีฉันด้วย ป่านนี้เขาคงให้แก่คุณพระนายแล้ว เองอย่ากังวลไปเลย พ่อมิ่งกับคุณพระนายเขาไปมาหาสู่คุยกันบ่อยๆ ขอให้อีฉันพบคุณพระนายเถิดเจ้าค่ะ ท่านอยู่บนเรือนนี้หรืออยู่เรือนแพเจ้าคะ คุณพระนายอยู่ที่เรือนนี้ แต่เวลานี้ท่านไม่อยู่ ท่านเข้าเฝ้ารับราชการตั้งแต่เมื่อคืน มีหน้าเล่านางมาคอยเมื่อคืนนี้ จึงไม่พบกับคุณพระนาย ท่านเองก็คงจะทำวนอยู่ ยังคุณลำดวนอีกเล่า ทุกทีถ้านางแจ่มออกมาตอนบ่าย ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น นางก็จะกลับ นี่นางหายมาถึงสองคืน คุณพระนายให้กระวนกระวายใจยิ่งนัก เมื่อสองคืนก่อนนี้ เป็นคืนนัดหมายที่นางแจ่มเคยนำของฝากจากคุณลำดวนมาให้ แต่บังเอิญคุณพระนายต้องรับราชการพระ แต่บังเอิญคุณพระนายต้องเข้ารับราชการพระเป็นเจ้าเหนือหัวแล้ว เลยไม่ได้กลับออกมาจากวังถึงสองคืน คุณพระนายจำต้องรออีกนานสองวัน จึงจะถึงกำหนดที่นางแจ่มจะมา ป่านชะนี้ของฝากจากคุณลำดวนคงจะกลับคืนสู่มือเจ้าของพลางก่อน วันปรืนนี้เจ้าคงจะฝากมาให้ใหม่ อ้อ ยิ่งอ่านยิ่งเหนื่อย คุณพระนายเหมือนตกอยู่ในกองเพลิงให้ร้อนเร่าทั้งกายและใจ จนกระทั่งผู้หญิงมารดา จนกระทั่งท่านผู้หญิงมารดาผิดสังเกต พ่อม่วงเป็นอะไรไปหมู่นี้ ถูกกริ้วหรือยังไง เสียงท่านผู้หญิงพลอยร้อนอกร้อนใจ มิได้ขอรับ ทรงพระมหากรุณากับผมอยู่เสมอ คุณพระนายยกมือกระพุ่มเหนือหน้าผาก หรือว่ามีเรื่องอื่น หรือไปชอบลูกสาวท่านผู้บุญหนักศักย์ใหญ่คนใด ที่ถามดังนี้ เพราะคุณพระนายนั้นหากชอบพอบุตรีท่านผู้ใด แม้นสู่ขอท่านผู้ใหญ่ของบุตรีนั้น ก็คงจะเต็มใจยกให้ เว้นแต่จะเป็นธิดาท่านผู้มีอำนาจวาสนา ซึ่งแม้แต่คุณพระนายก็ต้องเกรงในอำนาจวาสนานั้น ท่านมารดาถามถูกจุดจี้ใจดำ จนกระทั่งคุณพระนายหน้าแดง แล้วก็กลับซีดสลดลงในทันที เปล่าดอกขอรับ ที่จริงแล้วพ่อม่วงก็น่าจะมีเมียให้สมน้ำสมเนื้อได้เสียทีแล้ว จนป่านนี้ยังไม่มีลูกเต้าไว้สืบเชื้อสายเลยสักคนเดียว แม่เองก็อยากได้หลานย่า ดูเจ้าคุณท่านอื่นๆ ท่านมีลูก มีหลานเต็มบ้านเต็มช่องแล้ว ก็น่าชื่นอกชื่นใจแทน กระผมคงจะมีกรรม ถึงหากรักผู้หญิงจริงๆ ก็คงยากที่จะได้มาเป็นภรรยาคู่เรียงเคียงหมอน จริงแล้ว ท่านมารดาอุทาน นี่คงจะรักชอบพอลูกสาวใครเข้าจริงๆ บอกแม่มาที ลูกสาวท่านผู้ใดถึงทำให้พ่อม่วงที่เป็นถึงคุณพระนายไม่กล้าเอ่ยปาก จบบทที่สิบหก